สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามมวยละหมาด คู่รองของรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำพระราชบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินเป็นการชกกันระหว่างฟ้าประทาน ปอเพชรไข่แก้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับต้องบอกว่าฟอร์มหลังนี่สดเหลือเกินครับฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า หรือว่าเพชรเจเจสอจิตพัฒนาครับ คือชื่อเดิมของเขา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับเพื่อความเหมาะสมครับทางด้านฟ้าประทานต่อหนึ่งปอนด์ให้กับทางด้านฉายแสง ดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ชนะกองกุลาเชียบรามอินทราชนะไคโตะวอวันชัยล่าสุดสะดุดแพ้เพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุขดิน ขณะที่คู่ชกของเขาครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ฟอร์มหลังนี่ยังแพ้ใครไม่เป็นครับชนะยอดธนพัฒน์รถสวยจ่าเจต ชนะเพชรเอกไฟเตอร์มวยไทยแล้วมันน็อกยกสี่ปืนใหญ่พอหลักบุญ ความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่สามต่อสอง การผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชุมพลอินตยศ บนเวทียกที่สองครับแต่ว่าความใหญ่ความยาวนี่ดูฉายแสงดูดีกว่าเล็กน้อยครับ นี่แข้งซ้ายจับใน ฟ้าประทาน ที เอฟ ที สนุกเกอร์เกาะล้านครับแต่ว่า เดิมๆที่ก็ปอเพชรไข่แก้วแล้วครับนี่ครับดูครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ดูว่าจะต้านความใหญ่ของทางด้าน ฉายแสงได้หรือไม่ครับหนึ่งปอนด์ที่ได้เปรียบจะเป็นผลหรือเปล่าแข้งซ้ายโอ้ย บวกศอกกันจังหวะนี้ครับจิ้มหมัดหนึ่งสองถีบขวาเบรกไว้ก่อนครับทางด้าน ฉายแสงขยับเดินเร็วขึ้นครับ เป้าหมายคือจับไม้ตีครับตีได้ไหมครับพยม ตีไม่ได้จังหวะนี้แยกออกมาก่อนครับกรรมการ พยายามเดินต่อครับเตะขาเจาะยาง โอ้ยจิ้มหมัดซ้าย แข้งซ้ายยัดเข้าไปครับเสียบเข่าซ้ายมาเสียบเข่าขวา ต่อยหมัดหนึ่งสอง นี่ครับโอ้โหแลกกันเจ็บๆแรงๆทั้งสิ้นครับฝรั่งชอบใจเลยครับตบมือลั่นเวทีนะครับทางด้าน ชาวต่างชาตินะครับอยู่ท่านหน้าผมนี่ครับเนี่ยต่อยหมัดหนึ่งสองคอมครับจังหวะนี้เตะขาศอกซ้ายฟันเข้าไป หนึ่งปอนด์จะมีผลให้กับ ทางด้านฟ้าประทานหรือไม่ครับโอ้ยฮุกขวาจิ้มหมัดซ้ายคืน ใครพลาดใครหลวมนี่มีสิทธิ์หลับหล่นลงไปได้ทั้งสิ้นครับจังหวะนี้บวกกันโอ้โห สุดมันครับเดี๋ยวรอฟังให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมวันนี้ยกที่สามครับปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่สิบต่อเก้า มาดูครับว่าสามยกที่เหลือต่อจากนี้ครับฉายแสง จะชกในรูปแบบไหนครับดูครับรูปร่างสูงยาวกว่าพอสมควรได้เปรียบหนึ่งปอนด์ จะเอาชัยชนะได้หรือเปล่าครับ นี่ครับเดินจับในแล้วฟ้าประทานขึ้นคอ ขึ้นคอได้ครับพยายามจะขวางหน้า ตีไม่ถนัดครับจังหวะนี้แยกออกมาก่อนครับ ขยับแข้งขวาเสียบเข่าซ้าย จับในเสียบเข่าซ้ายมาเดินเกมในร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทางด้านฉายแสง แต่ว่าจังหวะนี้ครับยังตีไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับ ขยับวางแข้งขวาฟันศอกซ้ายอุ้ยศอกซ้ายของฟ้าประทานนี่ ถ้าโดนก็หล่นทันทีครับแต่ว่ายังโชคดีของฉายแสงครับ ยังวืดไปวาดมาครับศอกซ้ายของฟ้าประทาน เริ่มตั้งหลักได้บ้างครับศอกซ้ายฟันเข้าไปจับใน ขึ้นคอได้เด้งเข่าขวามาพยายามจะเนี่ยเด้งเข่าซ้าย ตีได้ไหมครับ นี่ศอกซ้ายฟันได้ทุกจังหวะจริงๆครับทางด้านฟ้าประทาน ฉายแสงขวางขวางขวางก็ยังทำอะไรไม่ถนัดครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับเดินต่อครับ เสียบเข่าซ้ายมา ขึ้นคอได้ดันไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับทางด้านฟ้าประทาน ต่อยหมัดหนึ่งสองสามครับโอ้ยมีศอกซ้ายฟันบวกขึ้นมาเหมือนกันครับทางด้านฟ้าประทาน เกมนี้เริ่มเหมือนอัดพอสมควรครับทางด้าน ฉายแสง โอ้ยโดนศอกซ้ายไปทำท่าซึมเหมือนกันครับทางด้านฟ้าประทาน ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับทางด้าน ฉายแสงวางแข้งซ้ายโอ้ย หมัดซ้ายแลกกับแข้งซ้ายครับหน้าหงายไปเลยครับทางด้านฟ้าประทาน ฉายแสงไม่สนใจครับเดินเบียดเดินชนอย่างเดียวครับหนึ่งปอนด์ได้เปรียบ ยังพอมีเวลาให้กับทั้งคู่ครับนี่เพิ่งยกที่สาม เริ่มวางแข้งซ้ายได้แม่นๆเหมือนกันครับต้องอยู่ที่ฟ้าประทานครับว่าจะหมดจะยุบหรือเปล่าครับเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็หักเททิ้งลงไปครับจังหวะนี้ สิบวิสุดท้ายของยกที่สามครับมาดูว่าสองยกที่เหลือต่อจากนี้ไปครับฟ้าประทานจะคุมเกมคุมสถานการณ์ได้ไหมอุ้ยจังหวะ จังหวะนี้บิดกระตุกเติมด้วยเข่าซ้ายครับหมดยกที่สาม ตามต่อเกมบนที่ยกที่สี่ครับสองยกต่อจากนี้ไปครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ ปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบห้าต่อสอง มาดูว่ายกนี้ครับฉายแสง จะเดินจับตีได้มากน้อยแค่ไหนครับแข้งซ้าย แข้งซ้ายยาวๆสาดคืนไว้ก่อนครับขยับจิ้มหมัดซ้ายเสียบเข่าซ้ายคืนมาจับใน นี่เตะขาเจาะยางแข้งซ้ายไม่ถึงครับอุ้ยโดนซ้ายคืนไปเลยครับทางด้าน นี่โอ้ยแต่ว่ามีหมัดซ้ายคืนมาครับทางด้าน ฉายแสงพยายามจับในขยมเด้งเข่าซ้ายมาแต่ว่ายังไม่ชัดเจนครับจังหวะนี้กรรมการแยกก่อนครับ แล้วก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับแข้งซ้ายนำทางเข้าไปก่อนครับแข้งขวาแลกกับหมัดซ้ายแข้งซ้ายเติมเข้าไปแต่ว่ายังไม่ชัดเจนครับโดนปลายเท้าศอกซ้ายฟันเข้าไปจับใน ไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับทางด้านฟ้าประทาน พยายามจะ ตีหัวเข้าบ้านครับ ครับสวยสวยงาม พยายามจะเร่งมาครับ คุมเกมอุ้ยแข้งขวาเติมเข้าไปครับ ศอกซ้ายมาฟันศอกซ้ายเริ่มดีขึ้นมาครับทางด้านฉายแสง เด้งเข่าซ้ายเริ่มขึ้นคอได้ โอ้โหจับในก็ยังตีไม่ได้ครับทางด้านฉายแสง โอ้โหจังหวะนี้ครับ โดนเกี่ยวล่างแล้วก็เติมด้วยเข่าซ้ายครับ บรรยากาศนี้เงียบไปเลยครับทางด้านฉายแสง บรรยากาศเงียบเลยครับ ต้องนับน็อกขึ้นมาครับทางด้านฉายแสงหมดยกสี่ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ยกห้ายกสุดท้ายครับ ปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับแต่ว่าขยับได้เปรียบอยู่ประมาณสี่สิบช่วงตัวเป็นอย่างน้อยครับ ยกสุดท้ายครับฉายแสงจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ ต้องนับน็อกคืนมาให้ได้ก่อนครับ โอ้ยอย่าทำเป็นเล่นครับทางด้านฟ้าประทานฉายแสงยังไม่ละความพยายามครับเนี่ยพยายามต่อยหมัดเอาแล้วครับ เริ่มได้ลุ้นแล้วครับทางด้านฉายแสงต่อยหมัดหนึ่งสองสาม แล้วต้องต่อยให้ต่อเนื่องครับ โอ้เหลือเชื่อครับฉายแสง ที่ผ่านมานี่ สิบกว่าไฟครับไม่เคยแพ้ใครครับแต่ว่าวันนี้มาโดนทางด้านฟ้าประทานทำลายสถิติได้ครับ ช่วงปลายยกสุดท้ายครับนี่ ทางด้านฟ้าประทานกำลังจะทำลายสถิติของทางด้านฉายแสงครับ กี่ไฟต่อกี่ไฟไม่เคยแพ้ครับวันนี้ครับกำลังจะแพ้ให้กับทางด้านฟ้าประทานและนี่คือภาพภาพที่สวยงามครับเดี๋ยวเราชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ไม่มีปัญหาผ่านไปชูมือให้ฟ้าประทานปอเพชรไข่แก้วเป็นฝ่ายชนะฉายแสงมวยเจ็ดแปดเก้าไปแบบขาดลอย